เกดเป้เลงว่ารถของเรามันสีแปลกๆสีเขียวอย่างเดียวเลยทุกคันเลยอะ
เฮ้ยแต่ว่ารถแข่งเราก็สีน้ำเงินไม่ใช่เหรอพี่ลิง
สีน้ำเงินอะไรอะอยากให้เป็นสีอื่นบ้างอะเกด
ได้ได้งั้นเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเกดจะพาไปเปลี่ยนสีรถละกันเนอะแล้วก็ไปอัปเกรดรถด้วยให้มันเร็วขึ้น
ใช่รถเรามันโคตรช้าเลยไปอัปเกรดกันเถอะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราอัปเกรดกันนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Tree Land นั่นเองเย่มีคู่แฝดตามมาด้วยนะเย่
แพ่เลงบอกเลยว่าวันนี้แพ่เลงอยากจะเปลี่ยนสีรถน่ะวัดเดก็แฟดวัดเด
<laughs> โอเคอันดับแรกนะคะเกตว่าจะต้องไปคลิกที่เอ่อ seven day streak ได้ได้ได้เงินโอ้โหมีเหรียญทองด้วยดูซิว่าเท่าไหร่ฮึบ ฮึบ พันหนึ่งนะคะแล้วก็ได้โกด้วยอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีรถกันเลยแล้วก็ไปอัปเกรดให้รถเราดูอลังการมากขึ้นด้วยนะไป โอ้ my god โอ้ my god ฝนตกฝนตกนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ที่เราจะไปอัปเกรดรถกันนะคะเราจะต้อง <laughs> ไป เก็บแตงโมก่อนนะจ๊ะเก็บแตงโมก่อนเพื่อหาตังค์นะคะ
แตงโมอีกแล้วแกแรงเบื่อมากอยากกินแตงโมแล้วอ่ะแก
ไม่ได้เราต้องกินแตงโมเพราะว่าแตงโมเนี่ยแหละทำให้เรามีเงินเยอะพี่ลิงเราจะได้มาอัปเกรดบ้านได้
จริงเหรอ
จริงเพื่อว่าพอเราเงินเยอะนะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดรถได้ด้วย
จริงเหรอ
จริง
เออก็ได้อะเออ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แตงโมเลยนะคะไม่รู้ว่าจะไปแย่งคนอื่นเขาทานหรือเปล่า โอ้ my god คนเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรายึดครองกอตรงนี้กอเดียวละกันกอเล็กๆนะ กออื่นเนี่ยให้เขาอยู่กันไปเขาดูวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไปไหน อ้าวกำฝนหยุดตกเฉยเลย
<laughs> โอ้ my god คือตอนนี้นะคะเก็ตได้หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ถึงด้วยนะไม่เป็นไรโอ้โหนี่ไงเราเจอคู่แฝดมาอีกแล้วไปไปไป
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
โอเคไปค่ะค่อยๆไปนะคะอืบแล้วก็เอาแตงโมไปขายกันนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ขายของเลยแล้วก็ไปอัปเกรดรถเลยทีเดียว มาค่ะรอคอมไบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายกันนะคะ ตุ๊ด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  พิวโอ้โห เรียบร้อย รถ รถนี่แบบเกือบจะไม่ได้ละ เกือบจะ อยู่บนรถไม่ได้ โอเคเอาไปขายกันนะคะ ทึบ แล้วก็เดี๋ยวเอารถเนี่ยไปอัปเกรดเลย
เย้ เราจะได้อัปเกรดรถของเราแล้วอะหวัดดีนะหวัดดีคู่แฝด
อ่า โอเค ได้มาสี่ลูกนะคะ ก็ สิบสี่ สิบหก ฮึบ อ่า โอเค เฮ้ย มีพันสองแล้วนะคะ ไปเอารถไปอัปเกรดกัน ฮึบ น่า มามามาเดี๋ยวนะ อ่า รถอยู่ทางนี้นะคะ เราต้องเอารถไปอัปเกรดที่ทางนี้ เดี๋ยวเรารอเพื่อนขึ้นรถแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอารถไป อัปเกรดกัน โอ้โห ขับชนตัวขับชนเฮลิคอปเตอร์ ฮึบ อ่า นี่นะคะ ออกแนวที่ว่าเกจะบอกว่ามันเข้าซองยากนิดนึง วิธีการอัปเกรดก็คือเราต้องเอารถเนี่ยเข้าไปในซองนี้ นี่ซองนี้ เข้ายากนะคะ เข้ายากนิดนึง แต่ว่ามันก็สามารถนี่ไง เรียบร้อยนะคะ วิธีการอัปเกรดก็ไม่ยากเลยนะคะ มันจะมีคำว่า max speed นะคะ เพิ่ม หกสิบห้า silver แล้วก็คลิกไป แล้วก็จะเพิ่มราคาไปเรื่อยๆ นี่คือความเร็วเนาะ อืม อัพครบแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนสี ห้าร้อยโก ไหนดูซิว่ามีสีอะไรบ้าง อู้ เดี๋ยวดูสีนี้สิ เดี๋ยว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 อ๋อ มันดูไม่ได้ใช่ไหม มันต้องเลือกเลย งั้นก็เอาสีชมพูแล้วกันนะคะ โอเค ห้าร้อยฟึ่งโอ้โห สวยมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่าเพิ่ง shiny paint ไม่เอา ไม่เอา เราเปลี่ยนสีอย่างเดียวนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย เอ่อ สามารถใส่ของน้ำหนักเพิ่มเติมไปได้ เอาเท่านี้ก่อนนะ อ่ะ เอาเท่านี้ก่อนละกันนะคะ แล้วก็ขับออกไปเลย วืดึง โอ้ย ทำไมมันติด โอเค ออกมาข้างนอกแล้ว ว้าว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอารถไปเก็บที่บ้าน วิธีการดูบ้านก็เหมือนอย่างที่เกเคยบอกนั่นแหละ สังเกตว่าถ้าเป็นบ้านของเรานะคะ จะมีเป็นฮึบนี่ตรงนี้ นี่คือบ้านเกเลย จะมีเป็นนี่ขีดๆตรงเนี้ย อยู่ด้วยนะคะ เพื่อสามารถที่จะให้เรา respawn ได้นั่นเองอ่า เห็นไหม นี่คือ Monster Truck นะคะ แล้วก็เงินเกตเนี่ยก็ลดลงไปด้วยนะ อ่า เกตว่าเกตจะซื้อเพิ่มด้วยนะ กดบวกนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ Robux ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ Robux ได้ ห้าพัน โก อืม get now แล้วก็กด buy now ฟึบ เรียบร้อยค่ะ เกตซื้อแล้วนะ ก็มีมาแล้วนะ ห้าพัน โก แล้วก็ silver เนี่ยเหลือแค่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะ เกตคิดว่าเกตจะลองเอารถแข่งนะคะ อืม ไปอัปเกรดดู ดูซิว่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่านะ ลองดู ชื่อ นั่งได้ไหมอุยตะ อ่า มีเพื่อนนั่งติดรถเราไปด้วย เหมือนเขาลอยติดไปกับเราแทนนะคะ ลองไปอัปเกรดดูดูซิว่าจะอัปเกรดได้ไหมอืด รู้สึกว่าอยากให้มันแบบอ๋อได้ด้วย โอ้โห อ่ามี max speed ด้วยนะคะ เราก็อัพแค่หนึ่งขนของเนี่ย รถคันนี้มันขนไม่ได้อยู่แล้ว เกดคิดว่านะ แล้วก็เรามาเปลี่ยนสีกันนะคะ เกดก็ต้องเอาสีชมพูอยู่แล้วทรึบเรียบร้อยค่ะ โอ้โห แล้วลอง ยู เอฟ โอ ไหมอุ้ยติดคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเกดว่าจะไปลอง ยู เอฟ โอ นะคะ เอารถไปเก็บก่อนเลย แล้วก็ไปเอา ยู เอฟ โอ มาลองนะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ยู เอฟ โอ นะคะ มาเปลี่ยนสีฟึบ respawn ว้าโอเค ไป เอา ยู เอฟ โอ นะคะ ไปเปลี่ยนสีดู ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ แต่ว่าคือตอนนี้อ้อนวอนว่าให้ได้ อืดเข้าดิเข้า อืดเข้าได้ปะเข้าได้ปะ ยู เอฟ โอ น่าจะเปลี่ยนไม่ได้ละมั้ง งอ ยู เอฟ โอ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ งอน้ำตาไหลเลยโหแต่ ยู เอฟ โอ โคตรเท่เลยเกดบอกเลย ในอนาคตเกดว่าน่าจะมีแบบเป็นอะไรใหม่ๆมานะคะ โอเค เอาไปเก็บก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราดูอีกว่ามันมีอะไรอีกนะคะฮึบว้าแต่แค่นี้ก็โอเคละเกดว่าอึ๊บอ่ะมา เดี๋ยวขอ respawn เป็นเอ่อเดี๋ยวนะ Monster Truck ไว้ละกันนะคะ สีชมพูชื่อดึม <laughs> สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูด้านบน เดี๋ยวรอกลางวันก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าแตแตงโมที่เกดปลูกเนี่ยเป็นไง เกดคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยโอเคอ่ะ เพราะว่า พื้นที่มันก็ก็ค่อนข้างจะเล็กอะเนาะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ละกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอ้โห พระอาทิตย์เริ่มสาดส่องนะคะ <laughs> ดูสวยงามมาก แล้วก็มีเอ่อเครื่องบินนะคะ ขึ้นมาด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
แตงโมแตงโมแตงโมเฮ้ยเกดไปมันดูเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> อีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้าลองลุ้นกันดูแล้วกันนะคะ เกมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะปลูกขึ้นไหมนะ มันยากมากเลยอะโอเค งั้นเดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ย เกดจะลองคลิกนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูว่าเราสามารถไปหาแบล็คเบอร์รี่ได้ไหมฟรึบอ้าว ไม่ได้แบล็คเบอร์รี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ้านของเรากันเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เกดได้เพิ่มทางนี้ขึ้นไป แล้วก็มีอะไรแสงฟงแสงไฟอลังการมาก นี่นะคะ ใช่ไหมทางนี้เนาะอ๋อ นี่นั่นเอง แล้วก็มีเป็นบันไดเชื่อมมาทางนี้ด้วย โอ้โห มันหรูเลิศอย่างนี้นี่เอง อึบ โอ้โห ล่วงก็ไม่ได้ล่วง โอ๊ะ งั้นมาดูทางนี้บ้างนะคะ อุ้ย อุ้ย ไม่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 เกจะทำเป็นทางเดินเนาะ เอาเป็น walk away นะคะ แล้วก็ อืม เอาอันนี้ละกัน แล้วก็กด buy page ชึบ แล้วก็ให้มัน เดี๋ยวนะ กด R เนาะ แล้วก็คลิก ชึบเข้าไปค่ะ โอ้ my god นี่เลย แล้วเราก็จะให้มันนะคะ วนรอบๆต้นไม้ เออ เกจะทำให้มันวนรอบๆต้นไม้ละกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อทางเดินเนาะ อืม walk the way walk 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 away นี่เลยเอาเป็นก๊าซนะคะ สักสี่อันซื้อมาไว้ก่อน แล้วก็ทำทางตรงไปเรื่อยๆ ว้าว โอเค ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเกจะทำเป็นบ้านหรืออะไรอีกสักที่หนึ่งตรงนี้ละกันเนาะ อืม เดี๋ยวขอเก็บ silver เพิ่มเติมก่อน อาจจะต้องไปหาพวก อ่า แตงโมหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยเก็บเพชรเก็บอะไรเพิ่มเติมนะคะ เงินเราหมดแล้วนะ เพราะเรามัวแต่เอาไปซื้อทางนู่นนี่นั่นกันนะนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รถของเราก็เป็นสีชมพูสวยงาม อุ้ยของคนนู้นเขาเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ เชื่อเลยว่ารถคันนี้เราต้องเร็วขึ้นแน่นอน โอเค รถแกต้องเร็วขึ้นแบบร้อยแปดล้านเท่าหรือเปล่า ไม่ได้ขนาดนั้นดีกว่า มันก็แบบว่าเออเร็วขึ้นนิดนึงนิดนึง อ่า เดี๋ยวนะ มันจะมีทางทางอีกทางหนึ่งที่ เอ่อ เมื่อกี้เหมือนว่าเกจะเห็นต้นแปลกๆ ขอโทษค่ะ ต้นแปลกๆนะคะ ที่มันเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ อยู่ข้างๆส้ม อืม ลองขับไปดูนะคะ จริงๆขับเครื่องบินไปก็ดีเนาะ ทำไมเราต้องขับรถอีกแล้วเนี่ย เราเอาไปเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเป็นเครื่องบินดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอกลับไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง งอเกเอาเกกลับมาเอาเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะบินเพื่อที่จะไปตามล่าหา ผลไม้ตรงตรงนั้นที่ที่ตอนที่เกตไปเอาแตงโมเมื่อตอนแรกเลยเนี่ย เจอลูกประหลาดที่อยู่ใกล้ๆกับส้มอะนะ เออ เดี๋ยวเราไปเอาต้นนั้นกันดีกว่านะคะ โอเค ไปรอดูกันว่ามันจะเป็นต้นอะไรนะ ไปกันเลย วู้ฮู้ เฮ้ย มีคนไปเก็บอยู่ อีต้นเนี้ย อะไรอ่ะ อยากได้อ่ะ แล้วจะทำยังไงอะเนี่ย เออ เขาเก็บอยู่ เออ ไม่โอเคเลย เออ ขอโทษ เออ มันคือต้นอะไร เดี๋ยวไปเก็บดูสิ มันคือมะม่วงหรือเปล่า ฮึบ เดี๋ยวนะคะ มันคือมะม่วงแน่ๆเลยอ่ะ เงอ เออ แย่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราไปหาต้นใหม่ก็ได้ เออ อันนี้มีคนเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อดค่ะ อด อือย้อนกลับ ย้อนกลับ ชื่อดือไปดูซิว่ามีต้นอื่นอีกหรือเปล่านะ อือ อุ๊ย เหมือนเกรซเห็นต้นอะไรแปลกๆ
ลิงก็เห็นนะต้นนั้นนะต้นนั้นที่อยู่บนต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาอะ
อืม นั่นสิ ลองไปกันดูแล้วกันนะคะ ไปดูว่ามันคือต้นอะไรนะ พุ่งเลย พุ่งทะยาน
พุ่งต้อง
วู้ฮู้ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงนั้น เหมือนมันจะมีลูกๆด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกัน ต้นอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย
พี่ลิงว่าแล้วมันต้องเป็นต้นประหลาด
มันคือมะละกอค่ะทุกคน เกดเจอแล้วนะคะปาปะยาปักปักเกอร์โอ้โหเลิศมาก อยู่บนนี้นี่เอง เราเจอแล้วค่ะปาปายานะคะ เย่
ปาไปย่าปักปักปัก
ปักนี่ เออ โอเค เอาไปกินได้เลยมะละกอ มะละกอ โอเค เก็บปุ๊บ หมดต้นแล้ว มันจะมีตรงไหนอีกไหมอะหรือว่ามันไม่มีแล้วเนี่ย เกตว่านะคะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ เหมือนจะมีแค่ตรงนี้เลย หู หายาก งั้นก็เป็นผลไม้หายากใช่ไหมเหรอ ว้าว เราเจอมะละกอแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอากลับไปขายดูเลย ดูซิว่ามะละกอผลไม้ประหลาดของเราเนี่ย จะขายได้ราคาเท่าไหร่นะ โอ้ยไม่เคยเจอด้วย โอ้ยรอดมาก ไม่คิดเลยนะว่าพี่เกดจะมาเจอได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆขับเครื่องบินคาร์โก้ของเราเนี่ยไปขายก่อนละกัน โหตรงนู้นเนี่ยก็มีเครื่องบินไปจอดเอาไว้นะ แสดงว่า เขาจะต้องไปเก็บอะไร อีลูกนั้นก็จำได้ว่าต้องปีนขึ้นไปบนเขาแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งคือขายได้ราคาถูกมาก อืม เดี๋ยวเราเอามะละกอมาขายดู เอาปั๊บปะยะปักปักมาขายดูนะคะ ดูซิว่าว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะ แล้วเราต้องไป combine ที่หน้าร้านดูนะคะ ไป โอเค ได้เวลา landing แล้วนะคะ ลงจอด วู้ฮู้โห ค่อยๆลง ค่อยๆลงอย่างสง่างาม ว้า ขึ้นหน้านิดนึงแล้วก็ลง ฮึบ โอ้โห หน้าพอดีเลย อ่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะมา combine มันนะคะ วู้ฮู้ ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่เปล่า เพราะว่าแค่ลูกเดียวก็ใหญ่แล้วเนี่ย ใหญ่พอๆกับแตงโม ฟรึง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  ว้าว โอ้โห นี่แกจะบอกว่ามันใหญ่ ใหญ่กว่าแตงโมอีก โอ้โห ใหญ่กว่าแตงโมอีกทุกคน อลังการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บินยังไม่บิน โห อลังการมากเลย โอเค เราเอามันไป อุ้ยตาย เอามันไปขายกันนะคะ ดูซิว่าจะขายได้เท่าไหร่ โห ยอดวุ้ม แล้วก็คลิกเลยค่ะ Alright let's see ดึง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 หู ได้ลูกละหนึ่งร้อย ได้สี่ร้อย silver แพ้เล่งบักเลย อลังการมาก โอ้โห เอาจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เราฟุกเจอนะ เรามาฟุกเจอผลไม้ขั้นเทพนะคะ มางั้นเรากลับบ้านเรากันดีกว่า บ้านเราอยู่ทางนู้น อืดอ่ะโอเค เราสังเกตง่ายๆ คือรถชมพูเราเด่นมากตอนนี้ <laughs> เอ้ยรถมากเลยอะเจอเจอเจอมะละกอ มะละกอปะปะหยาปักปัก ปัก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 อือโอ้ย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 จอดจึงอ่าเรียบร้อยค่ะ จอดแล้วนะคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ part นี้ เราได้เจอผลไม้ประหลาดด้วย โอ้ยผลไม้หายากอุ้ยอลังการมากอลังการจริงๆ พี่เกดชอบ หรูเลิศมากมาก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อุ๊ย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 คู่แฝด คู่แฝดขึ้นไปทำอะไร อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพี่ลิงด้วยนะ แล้วไปดูกันว่า part หน้าเกดจะพาไปทำอะไร เย้ แต่พี่ลิงบอกเลยว่าอยากให้เกดอะอัปเกรดอัปเกรดเยอะๆ อัปเกรดสีรถทุกคันเลย
โอ้แต่อัปเกรดสีรถนี่ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะห้าร้อยโกเลยนะพี่ลิง
ก็นั่นแหละ หรือไม่ก็อัปเกรดบ้านก็ได้ ดูดิดูดิบ้านเรายังไม่มีอะไรเลยนะเกด
ได้เดี๋ยว part หน้านะคะ เรามาอัปเกรดบ้านกันละกันเนาะอืม แล้วก็เดี๋ยวคอยเดี๋ยวก็กดดูตรงนี้ด้วยว่าอ่าโอเค เกดอาจจะมาซื้อเป็นเอ่อ cargo หรือว่าเป็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มันมีเป็นสวนสนุกด้วยนี่ใช่ไหมเห็นมีสวิง มีอะไรด้วยนี่ โอเค งั้นเดี๋ยวมาซื้อพวกของเล่นมาเล่นกันละกันเนาะมาประดับบ้านกันละกันจ้า บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย